โอ้โหดุจริงครับตัวนี้ เรียกว่าปลาหลุด ก็สภาพหมายตรงนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นคลองหลอดนะครับแต่ตรงนั้นเป็นเวิ้งที่มันกว้างหน่อยแล้วน้ำมันจะลึกกว่าเพื่อนครับ ลองตีดู ตามมากัดอยู่ใกล้ๆเนี่ย ตีย้ำไปอีกไม้หนึ่งกัดอีก มืด ฝั่งนี้ดูครับมันอาจจะมืด โอเค นึกว่าปลาหลุดครับ ช่อนครับ ใสอ้วนๆเลยครับ กัดเป็น กบยางS1 นะครับฝ่ายนนัทโคราชาครับสีเหลืองตัวนี้ ดูแบบท้องมัน ป่องมาก โอเคครับ อีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับกบยาง S1 ครับ จับหมายน้ำน้อยน้ำลึกก็ใช้งานได้ผลดีครับ ฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดจริงๆครับผม